สบายดีพี่น้องเมื่อสักครู่ทุกคนมากินข้าวนำกันพี่น้องตำหมักแตง แล้วก็ไข่ต้มพี่น้องไข่มันถึกน้ำล่างเด้อพี่น้องเด้อล่างพัดเด้อแต่ว่าสีมันเป็นอันนี้เด้อพี่น้องสีมันคือมันเป็นเปื้อน
ปลาไม่ซื้อปลา อยากกินข้าวกับปลาบอก
ก็ตำแตงพี่น้องปิ้งหมูเนาะ ต้มปลาพี่น้อง มามากินนำกัน
เออเบิ่งไม่ตัก
สบายดีป้าเอ้ยสบายดีป้าเอ้ย
มามาพี่น้องเลย
สบายดีพี่น้องวันสุขุทุกคน โอ้หมู่สบายดีเพิ่นเป็นนางงามบ่ายละทางพี่ อ่าอ่า กินข้าวน้ำเด้อพี่น้อง
มาเด้อกินข้าวนำกันเด้อสั่งเด้อ
เซ็บเซ็บเซ็บสร้างเอ้ย
กินอะไรกับแม่
เออแม่สิกินดอกลูกเจ้ากินก่อน ตั้งกล้องมาแบบนี้ มาหมดละวัน
เอาเอาเอามาพี่จานจานตำหมกแตงค่ะเอามาพี่จานเออไปจุ่มไปเนาะเบรกมาพี่
มาแม่นี่
เออ ใครก็บอกแก้กากเลยเนาะ
แกะเอาเองแหละ สิจ้างสิแกะให้
ก็ตาย ก็ตาย
มันบ่เน่าคือสิบ่ได้กินดอก
น่าบ่
เออบ่าวอีกตุกะ มันเน่ากับแม่นะมันลูกเอาลูกเอาเต้ามาแล้ว
โอ้โห
ต้มแกงก็ ลองดู
โอ้ไฟ
มีอะไร
นะ
แม่มีลูกเดี๋ยวเจ้าลูก สบายดีเด้อพี่น้องเด้อมามา
คอยบอกกินลูกมันคอย กินแต่ไข่เหลือง
เล็กน้อยหันบ่ต้องกินเด้อไข่เน่าเด้อเจ้าเด้อ
มันคือใครวะเน่า
ข้าวอีกเจ้าบอกกินเด้อ ข้าวได้ไข่เป็ดมันคือไข่ขาว
หันเบิ่งกับฮู้
ล้างมือล้างตีนยังข้าวติดมือติดตีนอยู่ในไข่ จะได้ดีเนาะไปโตจนหมดไข่
มันถือน้ำพี่น้องเลย
ก็ผมไม่เกี่ยงหรอก
ตาเอามือเลยเน่าอ่ะ เนี่ยเป็นยังไงแล้ว
ปิ้งหมูป่นปลาของเจ้าค่ะ
เน่าแห้ง
โดย มันก็จะบนเอาจริงนะแม่
อืม
เน่าลูกเน่า
เน่าหมดไข่ค่ะ
เน่านี่มันบอกเน่า กินบุนาปิ้งหมูผู้ต้มปลาผู้ลูก
ก็ต้องเอา
เพาะละหมักก็ได้
หนักเนาะพี่น้อง ผมเนี่ยก็ยังบนมัดถ้ากระอาบน้ำมันก็ยังบนแห้งพี่น้องเอ้ย
เจอแน่ๆดาวดาว
ผมยังบ่แห้งอาบน้ำซาหัวให้เพิ่น น้องชายนอนรับอาบน้ำกินนมกินข้าวได้แล้วครับ เอาอาบน้ำแล้วกินนมแล้วก็นอน
มาเด้อเด้ อโชคเด้อกินข้าวแดงแคบให้
อืม
คนตักช่องตอนครับเรียก ตักเธอฟัง เมื่ออันนั้นตักเอามา
เบิ่งจับ แม่ก็ตักก่อนอีหมกตักก่อนใส่ใบบุญ
บอก ต้องบอกเลยแม่เอ้ยสอนเอาเลย จ้างบอก คือสิแซ่บบัดนี้ มันเป็นมันๆนะพี่น้องไข่ มันเหม็นมันหนักมันนัวๆ
พอเจ้าสมัครเนาะ
แล้วก็อีพอหมักนะ ผัวเฮากับบ่ปานใดนะแม่นะ มันเหม็นๆนี่ติดเลยอันนั้นปานใด ผัวเฮากับเฮาน่ะคนละสไตล์เลย
มาเด้อพี่น้องมาสุขุสุขคน เอฟ ซี อยู่ใกล้อยู่ไกล
อืม
กินข้าวแซ่บๆของกินก็ไม่เต็มนะคะค่ะ
อาหารบ้าน
แล้วออกมา เขาเราจะมัดผมให้ เอานอนบัดเนี่ย ผมกับพวกงานอยู่เนี่ย แห้งแล้วบอกยังบันแห้งค่ะ อยู่ดีๆไหมกินดีๆไหม อย่าติ้งนะคนกินข้าวยาก
ใบบุญน่ะมีแต่แอบไม่เฒ่าพี่น้องเอ้ย ยามฮู้ก็ฮู้ มันยามบ่ฮู้ก็ เมื่อคืนน่ะ นอนหมดมีแต่เพิ่นผู้เดียวบ่นอน โชคกับคนดึก
เจ้านายกับน้องตื่น บ่ว่างหรอแม่จริง น้องตื่นแล้วก็เอาน้องเอื่อยนอน อาชีนอนได้จ้าบ่นอนซ้ำไปจ้ะ
ใบบุญก็เริ่มเฮียนย่างเฮียนหยังก็ได้แน่แล้วเด้พี่น้อง
เป็นหยัง
เฮ็ดเอา
เป็นหยัง บ่
เฮ็ดเอา
บางเทื่อก็เมื่อยได้แม่จี้กับตุนนาคนล้างท่อได้พี่น้องเอ้ย ท่อแล้วว่าไปตัวที่ได้แม่จี้จ้ะ บ่อยากให้มากเลย
มันเมื่อยก็เฮ็ดไปแล้วแม่เอ้ย
เอ้าเฮ็ดเว้นเบิ่นมื้อคืนละทั้งคืนทั้งคืน
กลางเว้นก็พอกลางเว้นกลางคืนก็พอกลางคืน
เลี้ยงผู้เดียวหาสบายก่อน
อันนี้
มือซอง
ยังมีไข่มุกเอาต่ออยู่เนี่ย
สัมภาษณ์แพทย์ละ
ลองลองสัมผัส
ไอ้ตามนั่นละเอาคนได้ฮะเอาเล็กหน่อยนะฮะ ไม่ได้หาเราใส่หมวกฮะ เราจับเอาเล็กน้อยไปปิ้งบี้นะฮะ ชื่อๆไหมจะบยานบ่ จะเอาเล็กน้อยบ่ฮะเห็นบ่เราปาดคอเลยเราว่า ฮะ ฮะ เห็นบ่ยากไหม ไปตีนจะปาก ปากคือว่าปาดคอได้แต่ว่าปาดคอเล็กน้อยนะเห็นบ่เราสีนะระวังเราบอกเฮ้ยยากเด้อย่าปากอย่าตีนเด้อ
อืม
เห็นบ่อีตาใส่หมวกจับเด็กน้อยเด้อ
ย่านนะ
เห็นบ่ ปาดเลยเด้อ อืมจับเด็กน้อยเอาบีนะ
อืม
ปาดคอเลย ซื่อๆหนังนิ่งๆอย่าตีน
ตอนปลาปลาเอาในหม้อเลยนะ จงว่าจากตอนหนึ่ง ให้ลงตัว
อุ่นเพราะอะไร เกิน
มันจะอุ่นแบบไหน ซอยแบบจะอุ่นแบบซอย
อืมเอาอุ่นก็เป็นยัง ไม่จำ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 
ไม่คนมาหลาย <laughs> จับอ่ะ
อืมทำปลาเก็บเมื่อไม่จับเลยชื่อมากินอ่ะ จามลูกชิ้น ชิ้น เป็นเหมือนได้ก่อน
ตอนหนึ่งรอในหม้อ จงไว้ให้ลงตัว
ที่ได้นี่ไม่เป็นหกกิน ตำแตง
บางวันกับ ลูกมันเข้าไปมันกิน เพราะ เราไปปิ้งเลยเนาะ
อืม
กินแต่ไข่เหลือง
ทาเกลือเป็นนัวแล้วก็จามจามเปียกอีก
อืม
ทอดเนาะ
ไทยค่ะ ตอนเขาไปอยู่ เขาปิ้งขาย
อืม
แม่บุญแม่บุญ
จบไปหมดแล้ว อ่ะ
พี่หมกบอก
เออมีเสียงไก่นะ
อืม
ได้ไหม
อืม
มันเสียงไก่นะเอาหน่อยได้ หายเด้อ
เป็น
เอาบอก
อืม อืมจะมาโขกวะ ได้แหละพี่น้องไอ้บาทนี่ ลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อพี่น้องคลิปนี้
ลาไปก่อนพี่น้อง
ก็คลิปหน้าพี่น้อง
บายบายลูกบาย